ว่าเด็กสมัยนี้
ค่ะ
บางทีเนี่ยเขาทำธุรกิจของเขามาตั้งนานเนี่ยแต่ก็ยังไม่รวยสักทีหนึ่งภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีแขกรับเชิญของเราสามารถหาเงินได้กว่าหนึ่งร้อยล้านบาทฮะ
โอ้ยตายแล้ว
หนึ่งร้อยล้านบาทเป็นของผู้หญิงคนนี้จนวันนี้เราจะต้องเชิญมาคุณจุ๊บจิ๊บธนชนะพัฒสอนเศรษฐ์ชาติชาตินานถูกต้องไหมหนูชื่อยากมาก
อยากรู้จังเลยอ่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเศรษฐาตินัน
เศรษฐาตีนันนะคะ
ค่ะ
เจใส่ตาตินานเอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
หนู
จุ๊บคุณจุ๊บจิ๊บละกัน
ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุยี่สิบเก้าแล้วค่ะ
ยี่สิบเก้
ยี่สิบเก้า
ใช่ค่ะ
า
แน่นอนว่าอยู่ดีๆผู้หญิงคนนี้สามารถหาเงินหนึ่งร้อยล้านบาท
อืม ได้ยังไงหลัก
ใช่
ภายในระยะเวลาแปดเดือน
เดือนนะ ไม่ได้เล่นหุ้นใช่ไหม
ค่ะ ไม่ได้เล่นค่ะ
ทำอะไรคะ
ก็คือนำเข้าเครื่องสำอางจากอเมริกา คือต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้คือทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางอยู่แล้วค่ะ
อืมอืมอืม
จนมันตันนะคะ แล้วเราก็เริ่มแบบค้นคว้าไปเรื่อยๆ จนไปนำเข้า product จากอเมริกามา
อือหือ
ถามจริงๆตัวเองทำเครื่องสำอางอยู่ณวันนั้นทำยังไงบางทีมีขาดทุนด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ใช
บาง่ทีมีก็มันมันก็ไม่ได้รวยอ่ะถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
ที่บอกว่าตันคืออะไรอะ
คืออะไร
ก็คือเหมือนกับว่าตอนแรกอะค่ะทำมาเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ดีพอหลังๆออกมาเยอะๆขึ้นนะคะครีมไทยมันก็การแข่งขันสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มมองว่าอะไรมันคือสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆสำหรับลูกค้าแล้วก็เราก็สะสมประสบการณ์ด้วยรู้ว่าลูกค้าเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างแล้วเราก็อยากหาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้อะไรอย่าง
ค่ะ
จุดเริ่ม
เงี้ยค่ะ
อืม
ต้นมันมันยากนะฮะที่จะทำธุรกิจแปดเดือน
ใช่
แล้วเท่ากับเดือนนึงคุณจะต้องได้สิบกว่าล้านบาทเกือบยี่สิบ
ใช่ค่ะ
โอ
ล้าน
ค่ะ
้
ต่อเดือนคุณจะต้องทำได้ขนาดนั้น
จริงๆตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้ประมาณสามสิบกว่าล้านค่ะต่อเดือน
หอ
การนำเข้าครีมเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ อย่างเดือนพฤษภาก็ได้สี่สิบล้าน
แสดงว่าตัว Product นี่มันต้อง
โอ้โห
มันต้องเห็นผลมาก
เห็นผลชัดเจนมากๆค่ะ
ค่ะ แล้วไปหามาเจอเจอได้ยังไงคะ
ก็คือว่าเริ่มศึกษาไปเรื่อยๆว่าอะไรที่ดีกับผิวจริงๆอย่างตัวสิวอย่างเงี้ยค่ะเราก็อ่านเราก็อ่านแบบวิจัยเยอะๆค่ะก็ไปเจอสารที่เรียกว่าเรตินอลดีไฮด์ซึ่งเป็นสารที่ได้การวิจัยว่ารักษาสิวได้ลึกถึงปัญหาของสิวจริงๆก็คือหายขาด
เออ นี่ไง ฟังนาง ทุกวันนี้นางพูดเลยว่าสมมตินางจะทำธุรกิจอะไร
ค่ะ
นางจะอ่านผล research ผลวิจัย
อ่า
ซึ่งมีว่าโอเควันนี้ครีมที่ไหนก็มีหมดถูกต้องไหมฮะ
ซึ่งถูกต้อง ใช
ค่ะ
่
คุณไปเอาครีมหน้าขาวครีมอะไรคุณคุณบอกว่ามีหมดแต่วันนี้เขาทำธุรกิจด้วยการอ่านวิจัยนะฮะวิจัยที่เป็นปัญหาของคนทำให้สุดคือ
สิว
สิว
สิวใช่ค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้สิวสเตียรอยด์เยอะมากๆเลยเพราะว่าด้วยด้วยครีมออนไลน์อะค่ะบางทีเนี่ยมีการผสมสารสเตียรอยด์ไปกับครีมก็ทำให้
ค่ะ
อืม
ลูกค้าได้ใช้ไปแล้วปรากฏว่าผิวติดสารสเตียรอยด์พอเลิกใช้ก็มีปัญหาสิวขึ้นตรงเนี้ยก็
แพ้ อืม
ลูกค้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Medileen เนี่ยเป็นสิวสเตียรอยด์
คราวนี้สิวเองเนี่ยมันมีจากหลายสาเหตุ
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ
สำหรับตัวนี้เนี่ยแก้ได้กี่สาเหตุบ้างคะ
จริงๆทุกเอ่อสิวทุกอย่างค่ะมันก็เกิดมาจากแบคทีเรียแล้วก็เอ่อต่อมไขมันที่ทำงานผิดปกติเนี่ยมาเหมือนกันค่ะก็คือ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
อันนี้ก็ลงไปปรับต่อมไขมันที่ทำงานผิดปกติแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็คือเรียกว่ารักษาสิวได้ลึกถึงปัญหาของสิวจริงๆทั้งหมดเลยค่ะ
คือถ้าเกิดว่าต่อมไขมันมันไม่อุดตัน และแบคทีเรียเข้าไปอาศัยอยู่
ใช่ค่ะ
จนเกิดเป็นหนองและอักเสบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็จะแก้ปัญหาสิวต้นเหตุ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ได้
ใช่
ณวันนี้คนไทยเป็นสิวสเตียรอยด์มันเกิดจากอะไรบ้าง
มันเกิดจากอะไรใช่ไหมคะก็เกิดจากการใช้ครีมออนไลน์เนี่ยแหละค่ะที่บางครั้งเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่มีข้อมูลมากพอเลือกซื้อครีมที่ไม่ไม่ได้มีอย.จริงๆอะไร
ค่ะ
อืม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 
อย่างเงี้ยค่ะพอเลือกมาใช้ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าผิวก็ใช้ไปสักพักเนี่ยหน้าขาวใสจริงพอเริ่มหยุดใช้ปุ๊บเริ่มมีสิวขึ้นมาเริ่ม แพ้น้ำแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คืออาการของสเตียรอยด์ทั้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้สเตียรอยด์เนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่ามันอยู่กับอะไรบ้าง
ใช่เพราะบางทีเขาก็ไม่
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหม
เขียนไง
ใช่ค่ะ
นะฮะใครเคยมาเขียนว่าใส่สเตียรอยด์และ
ไม่
ใช่
ประหลอด
หรอกคงไม่หรอก
เพราะฉะนั้นคนไทยกับกลุ่ม เอ อี ซี เนี่ยเขาบอกแม้กระทั่งการรักษาทุกวันนี้คนไทยเนี่ยไปคลินิกอาจจะใช้สเตียรอยด์มากขึ้น
ใช่คลินิกก็มีมีการใช้ค่ะเพราะจริงๆหมอจ่ายสเตียรอยด์ไม่ผิดนะคะเพราะว่าบางเคสบางเคสเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ค่ะ
มันต้องใช้นะเพราะมันลดการอักเสบได้
ครับ
ใช่ค่ะ
ทันทีคราวนี้จริงๆข้างหน้าเนี่ยก็คือมีอยู่สามตัวเหรอคะ
ใช่ค่ะก็แต่ละตัวก็จะแยกกันไปอย่างตัวตัวที่ทำชื่อเสียงให้กับแบรนด์เลยเรียกว่าตัวเอ่อ S S factor ค่ะ
อือฮึ
คือ
ซึ่งเป็นสารสกัดจาก growth factor ค่ะ
Growth factor
คืออะไร growth factor
ใช่ค่ะ ก็จริงๆ คนไทยเนี่ยจะจะคุ้นเคยกับคำว่าสเต็มเซลล์มากกว่า
ค่ะ
ถูก
แต่ใน research หรืองานวิจัยเนี่ยไม่ไม่มีผลวิจัยรับรองว่าสเต็มเซลล์เนี่ยเอามาทาหน้าเราเห็นผล
อือฮึ
แต่ตัวทางอเมริกากับยุโรปเนี่ยจะมีผลวิจัยรับรองว่า growth factor เนี่ยเป็นอาหารที่สำคัญสำหรับเซลล์
อือฮึ
ก็คือครีม growth factor เนี่ยค่ะถ้าเราทาเข้าไปบนหน้าปุ๊บเนี่ยมันจะไปหล่อเลี้ยงสเต็มเซลล์ต้นกำเนิดเราโดยตรงค่ะโดยโดยมีตัว
อ๋อ
liposomal เป็นตัวนำพาผ่านชั้นไขมันไปให้ถึงชั้นอิลาสตินได้ค่ะ
โอ้ยนี่คือแสดงว่าคุณจุ๊บจิ๊บนี่คืออ่าน
ใช่
อ่าน
จริงๆเนาะ
อ่านอ่านนะคะ
เพราะปกติเราจะให้แต่ดาราแต่เคยสัมภาษณ์นางนางเป็นคนที่เวลาจะทำธุรกิจท่านผู้ชมดูนะ
ถึงจะได้
นางจะศึกษาจากผลวิจัย
ค่ะ
ค่ะ
นางอ่านหนังสือวิจัยทีเนี่ยเป็นเล่มๆ
อืม
แล้วนางถึงบอกโอเคเมื่อนางอ่านวิจัยมาปุ๊บนางบอกเอาตกลงที่จะทำมัน
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะนำเข้ามาเนาะ
แม้กระทั่งสิวนี่คุณก็จะต้องแบ่งเป็น chapter chapter เลยว่าสิวมันเป็นยังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเราก็ต้องอ่านจริงๆอย่างอย่างตัว
อือฮึ
retinaldehyde เนี่ยบอกเลยนะคะว่าทั่วโลกมีแค่เจ็ดแลบเจ็ดแลบที่ทำได้แล้วก็ในไทยมีแค่เราคนเดียว
ดูดิ เรียนจบอะไรมานี่
เรียนเรียนเรียนจบแบบว่าคนละเรื่องเลยค่ะแฟชั่นดีไซน์
แฟชั่นดีไซน์
แฟชั่นดีไซน์
นางจบแฟชั่นดีไซน์
แต่ด้วยความรักไงด้วยความรักและเธอสนใจจริง
เออ ณวันนี้นางเอาเข้ามานี่นะฮะขอบอกเมื่อเดือนที่แล้วเดือนเดียวนางทำไปสี่สิบกว่าล้าน
ๆไม่แล้วแพงไหมอ่ะ
ใช่ ก็ไม่สูงเกินไปค่ะ
เพราะว่านำนำเข้ามา
ถ้าในอเมริกาจะขายแพงกว่าแต่ว่าเราก็ขายถูกกว่าอเมริกาเยอะเลยค่ะก็อย่างตัวสิวก็พันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเวลาจะทำธุรกิจ
ค่ะ
ใครก็ทำอะไรได้หมดฮะ
ใช่
แต่ถ้าสมมติคุณศึกษาคุณวิจัยดูจากผลอะไรก็แล้วแต่นางศึกษาจาก
รู้จริง
Google ด้วยที่จริงถ้ามีเวลาก็อยากจะคุยกับนางแต่เวลามันน้อยจริงไปดูผลิตภัณฑ์ดีใจด้วย
ค่ะ
เศรษฐกิจไม่ดีหล่อนยังทำได้ตั้งสี่สิบห้าสิบล้าน
เนอะขอบคุณที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาด้วย
ขอให้รวยๆนะฮะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณจุ๊บจิ๊บค่ะ